สวัสดีครับมาอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูการตอนวัวนะครับ โดยโคขุนทุกตัวนะครับของสหกรณ์พญคำนะครับก่อนการขุนนะครับจะต้อง ทำการตอนก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ลดความดื้อของวัวลงนะครับทำให้มีวัวมีไขมันแทรกในเนื้อนะครับ แล้วก็วัวจะไม่เกิดความต้องการเกี่ยวกับ เพศตรงข้ามของวัวนะครับ โดยการตอนหลักๆก็จะมีอยู่สองวิธีนะครับจะเป็นวิธีการตอนแบบ หนีบไข่นะครับทำให้ไข่ฝ่อหรือลีบลงนะครับ อีกวิธีก็คือการตอนแบบ ผ่าเอาไข่ออกนะครับ ซึ่งวิธีแบบผ่าเอาไข่ออกนะครับจะ นิยมมากในช่วงหลังๆนี้ครับสำหรับการ ตอนวัวขุนนะครับ โดยการตอนวัวขุนนะครับแบบ วิธีแบบผ่านะครับจะเน้นเรื่องความสะอาด มากนะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับอาจจะเป็น ครีมหรือว่า เข็มต่างๆนะครับต้องทำการเช็ดแอลกอฮอล์นะครับ ต้องมีถังใส่น้ำยาฆ่าเชื้อเด็ดตองนะครับ ทีนี้ก็จะถึงขั้นตอนการ ผ่านะครับซึ่งจะ กรีดตรงที่ต่ำที่สุดนะครับเพื่อ จะป้องกันการเกิด ของเสียตกค้างนะครับจะได้ไหลออกตรงที่ต่ำที่สุดนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการหนีบรัดนะครับรัดห้ามเลือดนะครับ แล้วก็เจาะเอาเลือดที่คั่ง ออกนะครับจากตัวไข่นะครับ แล้วก็ทำการเย็บนะครับ เย็บตรงขั้วไว้นะครับ โดยการเย็บก็จะ ใช้ด้ายไนลอนนะครับเราจะไม่ใช้ไหมละลายนะครับ เพราะว่าการใช้ไหมละลายนี้มันจะ ทำให้มันขาดได้เร็วนะครับก่อนที่แผลจะหายก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นด้ายไนลอนตัวนี้นะครับ แผลจะหายสนิทก่อนนะครับ ด้ายถึงจะค่อย ผุหรือว่าขาดเองนะครับ ทีนี้ก็ทำการตัดนะครับตัด ไข่ออกนะครับโดยจะต้อง ทิ้ง ช่วงจากตรงที่เรามัดนะครับประมาณสองเซนนะครับเพื่อที่จะ ป้องกัน กรณีที่อาจจะทำการแก้ไขนะครับเราจะได้มีที่เย็บ ที่ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเย็บผนังนะครับซึ่งจะมีเส้นเลือด ฝอยนะครับอยู่นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นไข่ที่สองนะครับ ทำการกรีดนะครับ ตรง ให้ต่ำนะครับ ก็ในการตอนแบบนี้นะครับ จะนิยมมากนะครับในช่วง หลังๆนะครับ ในภาคหลังๆจะนิยมการตอนแบบผ่านะครับ เพราะว่าจะ รับประกันได้เลยว่าวัวจะไม่ สามารถกลับมาคึก หรือว่า ตอนไม่ลงนะครับ ตัดปัญหาตัวนี้ไปได้เลยนะครับ คือมั่นใจได้เลยสำหรับเกษตรกรนะครับ แต่ ที่สำคัญก็จะเน้นเรื่อง ความสะอาดนะครับ เพราะว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ การอักเสบ หลังผ่าตัดนะครับ นี่ก็จะเป็น ยาที่ใช้แก้อักเสบนะครับ จะเป็น ยาเพนไดสเต็ปนะครับ นี่ก็จะเย็บ ผนังนะครับ โดยการตอนแบบนี้นะครับ ก็ต้องมีผู้ที่ ชำนาญนะครับในการตอนนะครับ เป็นพิเศษเลยนะครับ ก็ประมาณสัก ไม่เกินสิบนาทีนะครับ ต่อตัวนะครับในการตอนนะครับ แต่ก่อนการตอนก็เจ้าของก็ต้องงดอาหารนะครับ ให้กินเฉพาะฟางกับน้ำนะครับ นี่จะเกิดเป็น ขั้นตอน สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะทำการใส่ยาเนกซันนะครับ เพื่อป้องกันหนอนหรือแมลงวันมาไข่ใส่นะครับ ข้อดีอีกอย่างก็คืออาจจะเป็นตัวสมาน เกี่ยวกับเส้นเลือดฝอยนะครับ ที่อาจจะมีการไหลซิบอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งเนกซันนี่ก็จะสามารถ สมานตรงนี้ได้นะครับ ก็ทำการเย็บ ผนังนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โดยการเย็บตัวนี้ก็จะไม่ให้เย็บ ถี่จนเกินไปนะครับ ต้องเผื่อ ช่องไว้ให้เลือดที่เสียหรือว่าอาจจะเป็นน้ำของเสียที่ตกค้างข้างในนะครับ ไหลออกมาได้นะครับ เพราะว่าถ้า เย็บ ถี่จนเกินไปนะครับ เลือดที่ตกค้างข้างในอาจจะค้างแล้วก็อาจจะอักเสบนะครับ แล้วก็จะบวมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใส่ยาสีม่วง ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ ฝากติดตามช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ